เมื่อวาน วันเสาร์ ได้มือสองมา ก็มีตำหนิ จุดแรกเลยครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอมาดูว่า มัน มีอะไรซ่อนไว้ แล้วก็ประตู2บานนี้ไม่ใช่ของเดิมนะ เป็นของอีกรุ่นหนึ่งตัวเบนซิน แต่โชคดีคือเป็นประตูไฟฟ้า ประตูไฟฟ้าเดี๋ยวเอาไปหุ้มหนังใหม่ ส่วนงาน ด้านในคือเขาใช้แบบ เรียกว่าอะไรวะกาวขี้หมาอะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อ ตรงๆไม่ได้คือแม่งโคตรเหนียวอะแต่ข้อดีของมันก็คือแบบ มันป้องกันสนิมไง คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานมาหนักพอสมควรแต่ เครื่องเขาทำมาใหม่ฟิตมาใหม่ รายการเปลี่ยน แม่เก็บไปแล้ว รายการเปลี่ยนประมาณ 20,000 กว่าบาท ก็คือเปลี่ยนชุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือฟิตขับมาจาก ชลบุรีได้แบบไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดันหรือว่าความร้อนขึ้น พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไม้แล้วก็หัวเกียร์ไม้แล้วก็มี แอมแล้วก็มี เครื่องเล่น สภาพแบบ สวยสวยมาก อันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะน่าจะไม่ได้ถ่ายไว้มั้ง ถ้าถ่ายไว้เดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้ดู เนี่ย ปูใหม่ซื้อเสื่อน้ำมันมา700 บาท5 เมตร 5 เมตรคูณ2 2คูณ5อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็จะไล่สายไฟใหม่เพราะว่ามันมีเครื่องเสียงตู้เครื่องเสียงอยู่นี่ นี่คือไม่เอา เพราะว่าลำโพงถูกถอดไปหมดแล้ว ถูกถอดไป นี่ก็ built-in มาบางๆเบาๆเป็น built-in แบบรุ่นแรกๆที่เกือบ VIP แต่ไม่ถึงขั้นไฟสวยงาม พัดลมติดมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาไล่เก็บ ตำหนิ สายไฟ เก็บใหม่แล้วก็ไล่ระบบไฟใหม่ ไล่ ค่อยๆทำคันนี้แต่เบาะเริ่มทำเมื่อวานเอามาปุ๊บก็เริ่มทำเบาะทำเหล็กซื้อเหล็กเลย นี่เรียบร้อยเอาไว้รับส่งนักเรียน ส่วนเบาะกลางเนี่ยจะไม่ยึดน็อตเพราะว่าอันนี้เอามาจากรถตู้อีกคันหนึ่งในหน้าบ้าน อันนี้จะไม่ยึดน็อตตรงกลางเผื่อแบบ เลื่อนเอาไว้ไปนอนได้อะไรเงี้ยแต่จะยึดข้างๆแทนตรงนี้ ข้างๆแทน ข้างหลังก็ยึดเลย ก็คร่าวๆมานี้ ส่วนความบอบช้ำของคันนี้ก็คือ ไม่มีนะ เรื่องเครื่องยนต์ตอนนี้คือผ่าน แต่ก็ต้องมาเก็บภายนอกเพิ่มอย่างเงี้ยได้แม็กมา ใส่ spacer มาด้วยสองข้าง คู่หน้านะ ประตูเลื่อนของเดิมไม่ตก ลื่น ก็มีสีที่เขาสาดมาบ้าง เสียง อันนี้สาดสีมาพอสมควรแต่ก็ไม่ได้หนา ส่วนตำหนิต่อไปก็คือ ข้างหลังเนี่ยมีการชน น่าจะมีการชนเบาๆไม่ได้หนักมากถ้าหนักมากตรงนี้คงไม่เหลือแล้วก็ อันนี้เปลี่ยนใหม่น่าจะเชียงกงมาแล้วก็อุ้ย ประตูหลังนี่ ประตูหลัง เปลี่ยนใหม่ แน่นสีแบบ หนักอยู่ เปลี่ยนมาโช้คใหญ่กว่าเดิมนี่ โช้คใหญ่กว่าเดิมน่าจะมาพร้อมกันแหละ ใหม่เลยอ่ะ แล้วก็ น็อตเลดให้น็อตเลดมาหลายตัวมากเยอะอ่ะ มีหลายจุดมากที่เป็นน็อตเลดอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อน แอร์ใช้ได้เย็นเจี๊ยบ ไฟท้ายไม่แตก ด้านข้างก็มีรอยบุบบ้างเล็กน้อย เห็นปะเนี่ยจะเป็นรอยบุบ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดแบบ แต่ข้อดีคือข้างบน คือไม่ผุไม่ทะลุ มีบุบบ้างเล็กน้อยอาจจะไปกระแทกกิ่งไม้อะไรเงี้ย รถตู้คันนั้นเป็นคันที่แบบฟุกมากได้มา 70,000 กิโลคันนั้น แล้วเป็นรถเดิมๆโรงงานจอดเป็นรถ คันนั้นเป็นรถตู้ห้องพยาบาลของโรงงานที่แบบจอด และสีนี่คือบางมากเคาะเลยปังปังปังแป้งแป้งเลยแล้วก็ มาเดือนเดียวกัน คนละวันแต่ วันเสาร์เดียวกัน วันเสาร์เดียวกันแต่ช่วงเวลาต่างกันคันนี้มาช่วงเช้า ไอ้คันนู้นมาช่วงคืนเพราะว่า ซื้อบ่ายขับกลับมาถึงนี่ก็มืดอะไรเงี้ยอ่ะโอเคมานี้ก่อน ชุดแรกเดี๋ยวชุดหน้า ค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวปูพื้นใหม่ จับใส่น้ำมันมา700 บาท นี่ทำการรื้อฝาข้างออกเดี๋ยวซื้อไม้อัดมา ตัดแบบใหม่แล้วก็หุ้มหนังใหม่อันเก่ามันบวมหมดแล้วนี่เดี๋ยวก็ทำใหม่สองข้าง ข้างหน้า หรือคอนโซลหน้าหมดแล้วเหลืออันนี้ ยังไม่รื้อพักก่อน แกะยากแกะเยอะเดี๋ยว รื้อง่ายๆก่อนนี่ เดี๋ยวไล่ระบบไฟใหม่หมด นี่ใสๆเหมือนใหม่ กิ๊บกิ๊บ ซ้ำไปซ้ำมา นี่ก็ แผ่นปุข้าง เรียบร้อย
แต่เรามีหลักฐานไงว่าเราวิ่งรถไง
แผ่นปุข้าง เรียบร้อยครับเบาะ ไว้หุ้มใหม่เดี๋ยว มาเก็บงานทาสี แล้วก็ทาสี ให้เรียบร้อย จะได้ใหม่แบบกิ๊กๆเลย เสร็จแล้ว เก็บงานวันนี้เรียบร้อยหน่อย ต่ออีกวันหนึ่งนะ ทาสี กันสนิมเป็นสีบอล อันนี้ใช้สี มันไม่ใช่สีมันเป็นอะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ละที่มันเป็นเชลเราผสมน้ำแล้วก็ทามันจะหนึบๆหน่อย อันนี้คือเคลียร์พื้นผิว ไปแล้วบางส่วน ขัดไม่ออกแล้วอันนี้ใช้กระดาษทรายน้ำขัด เดี๋ยวจะมาทาสีเทา กันสนิม สีทาเหล็กแหละสวิตช์ เปิดปิดหน้าต่าง ซ้ายขวาหน้าสัมผัส มีรอยดำเดี๋ยวก็ต้องทำความสะอาด หน้าคอนแทคเพราะว่ามันเปิด มันกดลงได้แต่กดขึ้นไม่ได้ต้องเช็คไล่ดู ขวาอันนี้คือสวิตช์ด้านขวาเปิดปิด
นี่ของใหม่
โห
คือของใหม่พี่ มันจะติดมาอย่างนี้เลยเห็นไหม
ติด
แล้วก็ลูกยางจะหนามาก
เทียบกับอันนี้
ใช่ นะ เทียบกับลักษณะนี้อ่ะ
โหแม่งบางอย่างเยอะ
ใช่ คือพอมันซุดเนี่ย เครื่องเราก็แรงสั่นสะเทือนมันก็ไปลงกับตัวถังอ่ะ เนี่ยมันขาดเห็นไหม เขาเรียกลูกยางแท่นเครื่องมันขาด
อ๋อคือขาดออกจากกันเลย
ใช่ ขาดออกจากกันเลย
ต้องติดอย่างนี้
ใช่ มันจะมาอย่างนี้เลยของมัน
โหแม่งโคตรนิ่มเลยว่ะ
ใช่ คือเนี่ยความสั่นสะเทือนของเครื่องมันจะมารับอยู่ที่โหลดยางนี้ ถ้ามันทรุดลงไปก็เหล็กอะพี่ มันก็ลงตัวถังเลยก็สั่นเรารำคาญ คอนโซลเด้งไปหมดอะ
โหแม่งหายไปเยอะ กี่ปีอะเนี่ย
โอ้โห นู่นอะ200,000 โล 3-4 แสนนะ
โคตรหนาเลย ต่างกันเยอะ
ต่างกัน ดูดิ มันนั่งแล้วพี่ มันนั่งแท่นนี้เลยเห็นไหมเนี่ย พี่ดูดิเนี่ยนะเหล็กอะ
อ๋อโอเค คือมานั่งเหล็กแล้วเนี่ย
ใช่ คือแบบมันมาใช่
คือมันเสมอเหล็กแล้ว
พอมันก็ สั่นเลย
โหนี่ห่างกันเยอะ